พระเอกคนนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นฝันขวัญใจของใครหลายๆคนค่ะและเป็นที่รักของทุกๆคนเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับน้องภูวินทร์หนุ่มคนนี้ค่ะเป็นพระเอกนะคะในซีรีส์หลากหลายซีรีส์และหลายๆคนก็หลงรักน้องภูวินทร์อย่างมากเลยนะคะที่สำคัญไปมากกว่านั้นค่ะอีกหนึ่งบทบาทนอกจากการแสดงแล้วเนี่ยก็คือเรื่องของการร้องเพลงนะการเป็นศิลปินน้องก็ทำได้ดีมากๆล่าสุดค่ะน้องภูวินทร์ก็ปล่อยซิงเกิลมาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมคะเรียกว่าเป็นซิงเกิลที่ทำให้ทุกคนหายคิดถึงกันไปเลยทีเดียวค่ะกับซิงเกิลที่มีชื่อว่าเทหมดหน้าตักนะคะซึ่งต้องบอกว่าเป็นการปล่อยภาพมาเนี่ยคล้ายๆกับนี่อยู่ในคาสิโนอะอารมณ์คล้ายๆอยู่ในคาสิโนนะคะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นค่ะคุณผู้ชมขาสาวที่ปรากฏกายอยู่ข้างน้องภูวินทร์ค่ะหน้าคุ้นๆนะนั่นคือน้องฟ้อนด์ค่ะเอาวงนะคะ ในส่วนของหลายๆคนบอกว่าโอ้โห เนี่ย รักจังเลยชอบจังเลยการโคจรสองคนมาเจอกันเนี่ยนะคะก็น้องฟ้อนด์QRRAนะคะซึ่งก็ต้องบอกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าไม่ธรรมดาจริงๆถามว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรบ้างต้องบอกเลยนะคะว่าเรื่องราวนี้เนี่ยมีความโรแมนติกอยู่ใน MV นี้ด้วยและมีความแตกต่าง จากซิงเกิลก่อนจำได้ไหมน้องภูวินเนี่ยปล่อยเพลงออกมานะคะวันเกิดเธอซึ่งในซิงเกิลนี้ค่ะเทหมดหน้าตักเนี่ยก็เป็นเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแนวใหม่นะคะแล้วก็เป็นการพลิก character พลิกบทบาทใหม่ๆด้วยใน MV นี้นะคะรวมไปถึงความตั้งใจความทุ่มเทใน MV นี้ตั้งใจมากๆกับงานเพลงนี้ก็ตั้งใจมากๆเช่นกันน้องภูวินทร์ค่ะเขาบอกว่าเบื้องหลังการทำงานเนี่ยนะก็คือเพลงนี้เนี่ยถือว่าเป็นซิงเกิลที่2ของภูวินทร์ค่ะแล้วก็เป็นเพลงที่พร้อมนะคะที่จะ all in เทหมดหน้าตักให้กับคนที่เราเนี่ยตกหลุมรักไม่ว่าเธอเนี่ยจะอยากได้ดวงดาวโอ้โหอยากได้ดวงใจ เราก็ต้องยกให้โอ้โหอย่างนี้เลยเหรอซึ่งต้องบอกว่าอยากได้เดือนไปเอาเดือนมาให้อยากได้ดาวไปเอาดาวมาให้อย่างนี้เลยนะคะก็เรียกว่าเป็นการเทหมดหน้าตักค่ะเขาบอกว่าเราต้องพร้อมยกให้เสมอและเป็นเพลงที่มีเนื้อหาค่อนข้างโรแมนติกมากๆนะครับแล้วก็เป็นความแตกต่างจากซิงเกิลแรกค่อนข้างมากเลยเพราะเนื้อหาของเพลงเนี่ยโรแมนติก แล้วก็ฟังสบายมากยิ่งขึ้นที่สำคัญไปมากกว่านั้นค่ะความยากของซิงเกิลนี้เนี่ยเรียกว่ายากขึ้นมากๆเพราะว่าอยากจะให้มีความเป็น T-pop เพิ่มเข้าไปอีกนะคะแล้วก็บ่งบอกถึงความเป็นตัวเรามากยิ่งขึ้นและที่สำคัญไปมากกว่านั้นคือต้อง balance เรื่องของเพลงต้อง balance เรื่องของเนื้อหาให้มันลงตัวด้วยสุดท้ายเนี่ยน้องภูวินทร์บอกว่านี่แหละเพลงนี้แหละมันเข้ากับตัวผมมากที่สุดแล้วในส่วนของ MV ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกเลยนะคะว่า MV ได้นางเอกอย่างน้องฟ้อนด์ค่ะมาร่วมแสดงด้วยบรรยากาศในการถ่ายทำก็ค่อนข้างสนุกสนานมากๆนะคะแล้วก็องค์ประกอบต่างๆค่ะก็ทั้ง location แล้วก็ทั้งเรื่องราวใน MV เนี่ยโอ้โหค่อนข้างตรงกันเลยทีเดียวอยากจะให้ชมนะคะใน part ของ MV ด้วยซึ่งต้องบอกว่า on air ไปเพียงแค่2วันเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมคะยอดวิวณตอนนี้นะอยู่ที่ 2,990,000 นะคะตอนนี้จะแตะ 300,000 แล้วย้ำนะคุณผู้ชมปล่อยมาแค่2วันเท่านั้นนั่นเองค่ะซึ่งก็ต้องบอกเลยค่ะว่าซิงเกิลนี้ได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆจริงๆคอมเมนต์นะเราขออนุญาตมาอ่านคอมเมนต์หน่อยในโซเชียลนะคะซึ่งหลายๆคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เยอะมากๆนะคะส่วนใหญ่จะเป็นภาษาอังกฤษนั่นหมายความว่า inter fan เยอะมากๆจริงๆนะคะนี่มีคอมเมนต์เขาบอกว่าโอ้โหส่วนใหญ่จะเป็นภาษาอังกฤษนะเอาภาษาไทยก่อนละกันเพลงดีติดหูมากมีความอินเตอร์ MV ดีฟ้อนต์สวยมากๆดีไปหมดทุกอย่างเลยฟังแล้วเนี่ยโคตรเขินเหมือนมีผู้ชายมาจีบ feel แบบอยากได้อะไรก็ให้หมดเลยเทหมดหน้าตักเพื่อเธอ mass แน่นอนฝากซิงเกิลที่2ของผู้ด้วยนะคะนี่แล้วก็เป็นข้อความภาษาอังกฤษหลากหลายข้อความเลย Congratulations ภูวิน all in for blessing นะคะอะไรประมาณนี้นะคะ รวมไปถึงค่ะคอมเมนต์อีกหลากหลายคอมเมนต์ที่เป็นโอ้หลายภาษาเลยนะคุณผู้ชมน้องฟ้อนต์สวยมากๆค่ะเพลงดีมากๆ MV ดูเพลินมากๆน้องนางเอกชื่อฟ้อนต์นะคะสวยจังเลยนี่คอมเมนต์ต่างๆภูวิน the best นะคะโอ้โห my handsome โอ้โหแต่ละคอมเมนต์ค่ะคุณผู้ชมขาก็ต้องบอกว่านี่แหละเป็นเสียงสะท้อนอย่างหนึ่งให้กับทุกคนได้เห็นว่าการทำงานที่ตั้งใจทำงานมากๆเนี่ยผลออกมามันก็สะท้อนให้กับทุกคนได้เห็นว่าเนี่ยเขาทำเต็มที่เขาตั้งใจเต็มที่และอยากให้ผลงานมันออกมาดีและผลงานออกมานะฮะจะถูกใจคนฟังหรือไม่ถูกใจก็อยู่ที่คนฟังเท่านั้นแล้วเพราะในเมื่อนักร้องหรือว่าศิลปินหรือว่าทีมงานเนี่ยเขาตั้งใจมากๆและมั่นใจว่าการทำงานในครั้งนี้มันมีความสุขแล้วก็สนุกทำให้เพลงเนี่ยมันดูกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนั่นแหละค่ะก็คืออยู่หน้าที่ของคนฟังต่อไปแล้วนะคะถ้าถามเล็กซี่เพลงเป็นอย่างไรบ้างบอกเลยว่าเพลงดีมากนะคะและที่สำคัญ MV เลิศมากจริงๆมันได้กลิ่นอายของความเป็นมาเฟียนิดๆนะคะแล้วก็มีกลิ่นอายของความเป็นคลาสสิกใส่ลงไปด้วยนี่แหละค่ะคุณผู้ชมขาถึงเรียกว่าความกลมกล่อมกลมกล่อมทั้ง MV กลมกล่อมทั้งเนื้อหาของ เนื้อหาของเพลงด้วยมันกลมกล่อมไปทุกด้านจริงๆนะคะอ่ะฝากด้วยละกันคุณผู้ชมคะกับซิงเกิลล่าสุดของน้องภูวินนะคะเทหมดหน้าตัก All In เนี่ยเป็นอีกหนึ่งซิงเกิลที่อยากให้ทุกคนฟังนะคะปล่อยมาแค่2วันเท่านั้นนะตอนนี้นะ2วันค่ะยอดวิวทะยานจะแตะ 300,000 แล้วคาดว่า อีกไม่กี่วันเนี่ยน่าจะแตะล้านนะคะคุณผู้ชมก็ต้องบอกเลยค่ะว่าน้องเนี่ยมีแฟนคลับไม่ใช่แค่ประเทศไทย มีแฟนคลับ inter fan เยอะมากๆอ่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์ในเชิงสร้างสรรค์นะคะแล้วก็เป็นให้กำลังใจกับน้องด้วยเทหมดหน้าตักเพราะน้องทำงานเทหมดหน้าตักจริงๆนะคะและเชื่อว่าแฟนคลับเนี่ยก็เทหมดหน้าตักด้วยจริงๆค่ะเชื่อแน่ว่านะคะการทำงานในครั้งนี้ก็จะเป็นที่ถูกใจของแฟนๆ อย่างแน่นอนนะคะ รวมไปถึงโปรเจกต์ใหม่ๆของภูวินทร์จะมีอะไรบ้าง รอติดตามได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะเราต้องบอกแบบนี้ว่า โปรเจกต์ในปีนี้และปีหน้านะคะน้องๆเนี่ยในสังกัด GMMTV เนี่ยก็จะมีโปรเจกต์ออกมาให้เราได้เห็นอยู่หลากหลายโปรเจกต์อย่างแน่นอนนะคะอย่างน้องภูวินทร์เนี่ยเราจะได้เห็นอีกหลากหลายผลงานแน่นอนเลยนะคะเอาเป็นว่าฝากด้วยละกันคุณผู้ชมขากับโปรเจกต์ทุกๆโปรเจกต์ของน้องภูวินทร์ล่าสุดเลยเทหมดหน้าตักค่ะ All In จะทำให้คุณทุกๆคนเนี่ยนะคะหลงรักน้องภูวินทร์มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ